สวัสดีครับสวัสดีครับเซียนปุ๋ยลุยสวนกับอาจารย์เพชรจ้านะครับวันนี้กับปุ๋ยคิงวันนะครับผมได้มีโอกาสอยู่ในเขตของอำเภอแกลงนะครับในสวนทุเรียนขนาดใหญ่อยู่และวันนี้นะครับก็มีผู้ร่วมรายการอีกท่านหนึ่งซึ่งมีประสบการณ์อย่างมากจากการทำทุเรียนมาเกือบ 40 ปีจะมาถ่ายทอดในเรื่องของการต่อยอดองค์ความรู้ที่หลาย ๆ ท่านได้ฟังวันนี้เราจะทึ่งแน่ๆนอนนะครับวันนี้ขอแนะนำผู้ร่วมรายการอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับพี่อเนกครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่อเนกบุญธรรมครับ
ครับ
พี่อเนกเองนะครับปลูกทุเรียนมามากกว่า 40 ปีเลย
ครับผม
นะครับตั้งแต่ได้ข่าวว่าตั้งแต่
ยังเรียนหนังสืออยู่
ยังเรียนหนังสืออยู่เลยนะครับวันนี้จะมีอยู่2เรื่องที่อยากจะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะครับทั่วประเทศได้ฟังในวันนี้ก็คือในเรื่องของการ
ครับผม
เพิ่มผลผลิตตามมูลค่าราคาตลาดเพราะว่าที่นี่มีปลูกทั้ง
ครับ
ชะนี
ครับ
หมอนทอง
ครับ
ก้านยาว
ครับ
นะครับ
พวงมณี
ตอนนี้มีมูซังคิง
ครับ
พวงมณี
ครับ
แล้วก็อะไรอีกครับหนามดำ
โอชีครับ
โอชี่หนามดำนะครับทั้งหมดที่คุยมานี่นะครับ ไม่ได้ปลูกเป็นสวนนะครับแต่ปลูกอยู่ในต้นเดียวกันนะครับปลูกในต้นเดียวกันก็มีแยกต้นก็มีนะครับแต่วันนี้นะคือเทคนิคนะครับจะมาถามเทคนิคของพี่อเนกว่าพี่อเนกคิดอย่างไรกับแนวคิดแบบนี้เรื่องที่สองที่จะมาคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการปรับปรุงพัฒนาการเพิ่มผลผลิต
ครับ
โดยการที่จะวัดค่าดินก่อน
ครับ
นะครับอันนี้คือกลายเป็นเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาละเอาละครับมาคุยกันเรื่องแรกก่อนนะครับวันนี้นะครับเราเห็นต้น ทุเรียนที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยพี่อเนก
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยนะครับแนวคิดในการที่ขึ้นโคมแบบนี้นะครับนี่คือไม่ได้ทำขาทุเรียน
ไม่ใช่ฮะ
อันนี้ไม่ได้ทำขาทุเรียน
ไม่ใช่เสริมราก
ไม่ได้เสริมรากไม่ได้ทำขาแต่นี่เกิดจากอะไรครับพี่อเนก
เกิดจาก เดิมเป็นพันธุ์ชะนีนะครับแล้วไม่งี้ราคามันตกต่ำ
ครับ เดิมสมัยก่อนนี่
เป็นพันธุ์ชะนี
หมายถึงว่าต้นพันธุ์
ครับผม
สต็อกไอ้ตรงเขาเรียกว่ากิ่ง
ซื้อต้นชะนีมาปลูก
ต้นชะนีมาปลูก
ครับ
ครับแล้วเป็นยังไงต่อครับ
ก็คือมันไม่มีราคาขายไม่ได้ราคา
กี่ปีมาแล้วตอนนี้ชะนีราคาดีนะตอนนี้
เมื่อก่อน ที่ขายได้นะ
ครับ
กิโลละ5 บาท
5 บาทเมื่อปีไหนนะครับเนี่ย
ครับผม เมื่อปีรู้สึกว่า จะ37หรือ38ตรงเนี้ย
โอ้โห
ฮะ กิโลละ5 บาท
ปี37และปี37 38นะครับ
กิโลละ5 บาท
กิโลละ5 บาท
ครับ
ชะนีนะครับตอนนี้ชะนีนี่กิโลละเป็นร้อย
ครับผม
นะครับเห็นไหมครับว่านี่คือตัวจริงเลยนะครับวันนี้ปี37 38วันนี้ปี6กว่าแล้วนะครับแสดงว่าเกือบ30 ปีผ่านไปก็ดู ทุเรียนต้นนี้ได้นะครับการเสริมตัวนี้ไม่ได้เสริมรากแล้วนะครับ
เปลี่ยนยอด
เปลี่ยนยอด
ครับ
แนวคิดก็คือพอชะนีราคาไม่ดีทำไงต่อครับ
ครับ ก็คือหาพันธุ์ที่มันมีราคา ดี
หาพันธุ์ที่มีราคา
นะก็คือหมอนทอง
ตอนนั้นราคาหมอนทองดีไหมครับพี่
หมอนทองที่หลังจากที่เปลี่ยน
ครับ
ชะนีนะ
ครับ
ก็กิโลนึงก็20 บาท
แสดงว่าเป็น3 เท่าของชะนี
ครับผม
อ๋อก็เลยจะไปปลูกใหม่
แต่สมัยนั้นรู้สึกว่า ไอ้คำว่าลงยังไม่มียังไม่เคยมี
ลงคือ
แหล่งรับซื้อส่งออก
แหล่งรับซื้อรวม ยังไม่มีไม่มาก
ครับผมมีแต่แผงเป็นแผงรับซื้อทุเรียน
ครับ
นะ ที่คือขายไปในประเทศ
ขายไปในประเทศ
ครับ
แต่เผอิญว่าเราอยู่ในแหล่งของ ระยองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเอาพูดตรงนะระยองตอนนี้ที่ผมอยู่ในวังว่าใช่ไหมครับพี่เขตนี้เขตวังว่า
ใช่ อัน นี้เขต ตำบลชากโดน
ตำบลชากโดนนะครับแล้ววันนี้เองก็ได้มาพัฒนาแนวคิด ผมอยากจะให้ฟังแนวคิดว่าวันนี้ นะครับพี่อเนกคิดว่าพอทุเรียนราคาตกต่ำจะไปปลูกใหม่
ครับ
ก็ไม่ทันแล้ว
มันก็ช้ามัน
ช้า
เรานับหนึ่งใหม่ฮะ
ครับเลยต่อยอดทางความคิดไปเลย
ครับ
ต่อยอดเปลี่ยนยอดเลย
โดยการเปลี่ยนจากต้นเดิม
เปลี่ยนจากต้นเดิม
ครับผม เปลี่ยนเป็นพันธุ์ที่เราต้องการเราต้องการพันธุ์ไหนแล้วก็เปลี่ยนไป
แสดงว่าข้อดีของชะนีคือ
มันทนทานโรคแข็งแรง
ทนทานโรคแข็งแรง อ๋อแล้วครับ
หากินเก่งไม่เคยเป็นโรค
ชะนีนี่คือไม่เคยเป็นโรคเลย
มันมีเป็นแต่ว่ามันส่วนมากมันจะไม่เป็นรุนแรงเหมือนหมอนทอง
หมอนทองนี่คือ
หมอนทองเป็นแล้วก็คือยืนตาย
อันนี้นางงามอันนี้นางงามเขาเรียกว่าเป็นเหมือนนางงามเลยนะครับ
ครับ ชะนีนี่ส่วนมากไม่จะไม่ตาย
ครับ
นะ
พอมาเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในต้นนี้ก็คือกลายเป็นยอดข้างบนนี้คือ
เป็นหมอนทอง
ที่ เป็นโครงสร้างแบบนี้เกิดจากการรวบยอด
ครับผมรวบเป็นยอดเดียวเพราะว่าหนึ่งคือถ้าเราปล่อยให้เป็นยอดเดียว ต้นตอเรามันมีขนาดใหญ่
ครับ
และที่มันรัดขึ้นมาเป็นกระโดงใหม่เนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะโดนลมพัดฉีกง่าย
อ๋อ
นี่เราก็ปล่อยแขนงไว้แล้วเราก็มารวบเป็นยอดเดียวเพื่อให้มันแข็งแรงทุกด้านเลย
ทุกด้านเลย
ครับผม
นะครับ
นะ
แล้วหลังจากที่แสดงว่าพอหลังจากที่เราจะมีการรวบยอดนี่คือเราทาบก่อน
เราเอายอดหลัก
ทาบ เอายอดหลักไว้
ยอดหลักไว้หนึ่งยอดแล้วก็เปลี่ยนยอดหลัก
เปลี่ยนยอดหลัก
ให้เป็นพันธุ์ที่ต้องการ
เป็นหมอนทอง
แล้วเราก็เอายอดกิ่งข้างที่
ที่เหลือ
มันรัดขึ้นมาเป็นกระโดงขึ้นมามาเสริม
มาเสริมเลย
ครับผม
อ๋อ
เสริมเพื่อ กันลมและอีกอย่างหนึ่งมันแข็งแรงแล้วมันโตเร็ว
กลายเป็นว่าหากินได้มากขึ้นดูดอาหารดูดน้ำอาหารไปเลี้ยงยอดได้มากขึ้น
ครับ ครับ ใช่ฮะ
ผลที่ทำแบบนี้มีผลทำให้ต้นทุเรียนเติบโตเร็วขึ้นไหมครับ
3 ปีไว้ผลผลิตได้เลยครับ
3 ปี
ครับผม
ท่านผู้ชมวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการอีกหนึ่งวิธีการ
เราไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่
คือไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่หลังจากปลูกทุเรียนพันชนีมากี่ปีครับตอนนั้น
ครับ ชะนีนี่ปลูกมาแล้ว15 ปี
15 ปี โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแสดงว่าถ้าพี่อเนกทำเนี่ยคือไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่เราสามารถทำได้อยู่
ได้ฮะ
อ๋อเราเปลี่ยนแปลงยอดตอนอายุชะนีอายุ15 ปี
15 ปี
15 ปีครับท่านผู้ชมไม่ได้ทำต้นเล็กๆนะครับ 15 ปีก็คือเหลือต้นใหญ่เหลือกิ่งกระโดงไว้เลย
นะต้นใหญ่ ครับผมแล้ว ตัดออกแล้วก็กิ่งล่างมันยังมีอยู่นะเพื่อเลี้ยงอาหาร
ครับ
เพราะว่าตัดหมดไม่ได้ตาย เราปล่อยกิ่งล่างไว้ให้ก็ ถ้ามีใบสังเคราะห์แสงเลี้ยงอาหารลำต้น
ครับ
พอตัดยอดปั๊บเดี๋ยวก็แทงกระโดงขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วเราก็เปลี่ยนกระโดงนั้นแล้วเดี๋ยวเราเอากิ่งที่ขึ้นมาที่เราเลี้ยงไว้มาเสริม
เอามาเสริม
ครับผม
อ๋อ ก็คือทาบกันตามปกติแหละฮะ
ครับผม
เอาละครับนี่คือเป็นต้นแรกนะครับหลังจากที่เราเองมองดูว่าต้นชะนีต้นนี้ราคาตกต่ำพอเปลี่ยนเป็นหมอนทองราคาผลผลิตที่ได้รับต่างกันไหมครับ
ครับ ราคามัน ต่างครับ
กี่เท่าครับ
ก็อย่างที่ว่าคือ3 เท่านะ
3 เท่าตัว
3 หรือ4 เท่าตัว
ในหนึ่งต้น
ครับผม
ถ้ามีง่ายถ้ามี100ต้นก็คือประมาณ300เท่าอ่ะนะครับที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงแนวคิดครับนี่ต้องขอขอบคุณในแนวคิดแรกมาดูแนวคิดที่2นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
ตอนนี้ปีนี้ก็ให้ผลผลิตได้ดีมากขึ้น
ครับผม
นะครับเอาละครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลง จากหมอนทองที่กำลังมีการแข่งขันทางการตลาดนะครับ กำลังจะมาปลูกโอฉี
ครับ
กับมูซันคิง
ครับ
แล้วก็ก้านยาวก็มีนะครับอยู่ตรงไหนครับพี่ปเนกครับเชิญครับโอเคครับเดี๋ยวผมเดินตามครับเอาละครับท่านผู้ชมในสวนก็จะมีทั้งมังคุด
ครับ
มีมังคุดก็มีนะครับโอ้โหนี่ใบมันแผลบเลยนะครับอันนี้ใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วยังครับ
ใส่แล้วครับ
ใส่แล้วครับ ใส่ปุ๋ยคิงวัน นะครับใส่ปุ๋ยไปกี่กิโลนะครับพี่อเนกครับตอนนี้
3 กิโลฮะ
ใส่3 กิโลเลย
ครับผม
คิงวัน12 33นะครับ
ครับ
อะมิโนเครื่องฮิวมิกใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใบกำลังออกมันสวยงามนะครับมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับที่เรามองเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ให้พี่อเนกเล่าหน่อยครับว่าต้นนี้แตกต่างกับต้นที่แล้วยังไง
อ๋อตัวนี้เป็นพันธุ์ก้านยาวนะครับ
เป็นพันธุ์ก้านยาว
ครับผม อันนี้คือ เขาบอกว่าก้านยาว
ครับ
คนจีนชอบมีราคาดี
ครับ
ราคาขายปลีกเองราคาดี ก็เลย ไปหายอดก้านยาวมาเสียบ
ในขณะที่ตอนนั้น
ชะนีครับ
ต้นชะนีเนี่ยอายุกี่ปีแล้วครับ
ครับ ก็หลักต้น
15 ปีเหมือนกัน
เหมือนกันเลยฮะเพื่อแปลงเดียว 15 ปี
อ๋อ
ครับ
เลยเปลี่ยนแปลงจากต้นชะนีกลายเป็น
ก้านยาว
ก้านยาวเลย
ครับ
ฝั่งไหนครับคือก้านยาว
เนี่ย ตรงนี้
โอ้โหนี่คือ อันนี้คือของก้านยาว ต้นนี้คือชะนี
ครับ
ฝั่งนี้คือก้านยาว
แล้วก็ เลี้ยงกิ่งชะนีไว้
เลี้ยงกิ่งชะนีเอาไว้
ไว้เพื่อกินลูกชะนี
เพื่อกินลูกชะนี
ครับ
ต้นข้างบนก็กลายเป็นก้านยาว
ครับผม
ราคาต้นนี้เก็บไปผลผลิตเมื่อปีที่แล้วนี่ได้ราคาก้านยาวไปประมาณกี่หมื่นครับต้นนี้
กันยาวผมขายไปโลละ 200ครับ
โลเท่าไหร่ครับ โลละ200จากราคาตอนที่ราคา เริ่มต้นนะครับ
จากเป็นพันธุ์ชะนีราคาถูก
ต้น จากพันชะนีราคาถูกๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบในปีนี้ชะนีตอนที่ขายก้านยาว200ตอนที่ขายก้านยาว200ชะนีราคาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
เมื่อสมัยก่อนใช่ไหม
ตอนนี้ฮะ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ราคาเทียบ
ชะนี
100 กว่าบาทได้ไหม
มันมีชะนีที่อยู่ลำกิ่งเนี่ยขายไป100 เดียว
100
100 บาท
ก้านยาว200มาดูนะเทคนิคการเปลี่ยนแปลงนะครับต้นนี้ทั้งหมดกลายเป็นก้านยาวเลยเก็บไปกี่ลูกครับพี่ตอนนี้
ครับผม กันยาวต้นนี้
ประมาณคร่าวๆ
ก็ประมาณ 50 ลูกครับ
50 ลูกได้นะครับตกเฉลี่ยต้นนี้ก็คือหลายหมื่นเลย
ขายไปต้น30,000
30,000 บาท นี่คือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือต้นนี้นะครับเปลี่ยนแปลงจาก1ต้น15 ปีนะครับไม่ต้องมาปลูกใหม่ใช่ไหมครับพี่อเนกครับต้นนี้รับรายได้ไป 30,000 บาทจากการเปลี่ยน วิธีคิดเปลี่ยนยอดก่อนมันต้องมาเปลี่ยนที่หัวคิดก่อนนะครับฉะนั้นวิธีนี้ นี่คือได้ผลแน่นอนทำได้อันนี้คือ15 ปี
ครับ
แล้วเปลี่ยนยอดนะครับอันนี้คือฝั่งนี้เป็นก้านยาวทั้งหมดเลย
ครับผม
ก้านยาวกับใบก้านยาวกับหมอนทองนี่แตกต่างครับเวลาดูใบ
อ๋อมันจะต่างกันนะ
ครับต่างยังไงครับ
กันยาวมันจะใบมันจะ
ใบป้อมๆใบกว้างๆนะครับแต่ท่านี้แต่หมอนจะยาวๆ
ใหญ่กว่ากว้างกว่า ครับผม หมอนทองมันจะไม่ออกจะมันเรียวปลาย ครับผม
โอเคคราวนี้มาดู 2,000 แล้วใช่ไหมครับตอนนี้เมื่อกี้เรามีชะนีเปลี่ยนมาเป็นหมอน
ครับ
เพราะว่าราคาดีแล้วก็ชะนีเปลี่ยนมาเป็นก้านยาวคราวนี้มาดูต้นนี้คืออะไรครับพี่
อ๋อ
<laughs> มาดูต้นนี้ครับ
อันนี้ ต้นตอธรรมดาฮะมันขึ้นมาเอง
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นทุเรียนพื้นบ้าน
ครับผม
นะครับเอามาเป็นสต็อกหรือเอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเพราะหากินดีหากินได้เก่งนะครับต้านทานโรคแมลงนี่คือข้อดีของทุเรียนพื้นเมืองแล้วไอ้นี่คืออะไรครับพี่เนี่ยคืออะไรครับ
ครับ อันนี้ยอดหนามดำ
หนามดำ
ที่ เห็นราคามันแล้วถูกใจ
ราคาถูกใจเอาครับเปลี่ยนอีกแล้วครับตอนนี้ปลูกต้นทุเรียนมากี่ปีครับ
ราคา ฮะ
อันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ปีเดียวฮะ
ปลูกมาปีเดียวปลูกเลี้ยงทิ้งเอาไว้
ครับผม
อยากได้พันธุ์ไหนเอามาเสียบใส่
ครับผม
โอ้โหอยากได้พันธุ์ไหนเอามาเสียบใส่แนวคิดครั้งแรกเลยเอาโอฉีมาก่อนเลยครับตอนนี้โอฉี
อยากได้โล 300ก็มั่ง
หรือหนามดำ อยากได้โลละ300เมื่อกี้ได้โลละ200ตอนนี้จะเอาโลละ300ตอนนี้เอาโอฉีโลละ300ตอนนี้เราเอาใส่ก็คือวิธีเทคนิคทำยังไงครับพี่อเนกครับ
อันนี้คือ เราไปเลือกยอดพัน
พันธุ์ที่เราต้องการก่อน
ครับผมฮะ
นี่โอฉี
แล้วก็มาดูที่ต้นตอ
ครับ
แล้วก็เปิดเปลือกต้นตอ
ครับ
เปิดเป
เปิดเป็นแผล
็นแผล แล้วก็ลอกออกมาแล้วเราก็
ครับ
ไอ้กิ่งพันธุ์เนี่ยเราก็ติดใบออกหมดเลย
ครับ
แล้วเราก็เฉือนปากฉลาม
เฉือนเป็นปากฉลามแล้วแปะเข้าไปนะครับ
ครับผมแล้วก็พันมิด
นี่คือการเสียบนะฮะเป็นการเสียบเข้าไปนะแล้วก็พันมิดป้องกัน
ครับ น้ำเข้า
น้ำเข้านะครับเชื้อจะได้ไม่ค่องเข้านะครับแล้วก็พันให้มิดนี่ผ่านมากี่วันแล้วครับพี่
ครับ นี้ได้1 อาทิตย์แล้วครับ
1 อาทิตย์แล้วครับคิดว่ากี่วันติดนะครับ
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์
20 วัน
มั่นใจที่ทำมา ทุกครั้ง
ก็
รอดไหมครับ
รอด 90% ครับ
รอด 90% 10 กิ่งรอด9 กิ่งแน่นอน
ครับ
อันนี้มืออาชีพนะครับแล้วมั่นใจไหมครับว่าต้นนี้จะเอาหนามดำแล้วจะเอาอะไรมาใส่อีกไหมครับ
ก็ยังให้ต้องดูอีก
ยังดูก่อน
ครับผม
ว่าจะมีพันธุ์ใหม่แปลกๆอีกไหมฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้มันมีทุเรียนอะไรครับพี่อะไรเขาเรียกว่าทุเรียนอะไรนะครับผมไปดูนะครับจันทร์อาทิตย์แถวตราดนะครับเหลืองขมิ้นเหลืองขมิ้นใช่ไหมฮะ
อ๋อขมิ้น
เหลืองขมิ้น
ผมไปเที่ยวไอ้งาน
ครับ
พืชสวนจันทร์น่ะ
ครับ
เขามีขายต้นหนึ่ง500ความสูงประมาณสัก ผมบอกฟุตหนึ่งได้
โอ้โห
ไม่ผมไปถามแล้ว ผมยัง
ยังไม่เข้าตาเท่าไหร่
ไม่กล้าซื้อฮะเพราะว่าต้นมันเล็กและราคามันค่อนข้างสูง
อ๋อมันมีน้อย
อ่า
เดี๋ยวถ้าพี่อเนกได้มาต้นเดียวนะครับเดี๋ยวจะขยายนะครับเยอะมากกว่านั้นอย่าให้รู้ถึงหูพี่อเนกนะครับมาดูต้นต่อไปนะครับมาดูต่อไปนะครับแล้วต้นนี้นะครับพี่อเนกครับทำยังไงครับต้นนี้เป็น
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้คนจะมียอดหมอนทอง
อันนี้โคนชะนีนะครับยอดหมอนทองเหมือนกันนะครับโครงสร้างดินเอาละครับนี่คือเป็นชุดแรกที่เราได้มีโอกาสคุยกับพี่อเนกคราวนี้ผมจะมาดูนี่แนวคิดที่2แนวคิดแรกก็คือการเปลี่ยนนะครับการเปลี่ยนเขาเรียกว่าการเปลี่ยนยอดพันธุ์ใช่ไหมพี่
ครับผม
แนวคิดที่2คือ การใช้หลักวิทยาศาสตร์และการดูแลบูรณะปรับปรุงโครงสร้างดินมาก่อนนะครับเนื่องจากสภาพพื้นดินที่เนี้ยนะครับเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วตอน
เป็นดินท้องนาครับ
เป็นดินท้องนาเลย
ครับ
แถวนี้เป็นนาน้ำท่วมเลย
ครับผม
นะครับแล้วพี่อเนกมีแนวคิดยังไงครับตอนนั้นคือถึงมาปลูกทุเรียน
เพราะว่า ทำนานี่เราอาศัยน้ำจาก
จากเทวดา
เทวดาเลี้ยงอย่างเดียว
ครับ
ปีไหนเทวดาใจร้ายก็น้ำน้อยไม่พอ ฮะ
<laughs>
ก็ทำนาไม่ได้ก็ต้องปล่อยรกไปเลย1 ปี
อ๋อครับครับ
นี่มาคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้เราใส่แบบนี้คอยน้ำฝน
ครับ
มันก็ พื้นดินของเรามีน้อยอยู่แล้วแต่เราไม่สามารถที่จะ ทำรายได้ออกมาได้
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าคนเป็นไม้ผลดีไหมมาคิดไม้ผลอะไรดี
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าทุเรียน สมัยนั้นมันก็ ยังหาคนปลูกกันน้อย
ตอนนั้นตอนเริ่มต้นเลยแสดงว่าเราเป็นเจ้าแรกๆที่ปลูกเลยในพื้นที่นี้
ครับผม เป็นเจ้าที่สองเนี่ย
เป็นเจ้าที่สองเหรอฮะ
ครับผม
โอ้โหนี่คุยกับเซียนตัวจริงเห็นไหมครับเจ้าที่สอง ผมกำลังบอกนะครับว่าทุเรียนที่อร่อยนะครับหนึ่งในนั้นคือในเขตของระยองและพื้นที่เนี้ยก็เป็นพื้นที่ที่ชากโดนก็คือเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกทุเรียนเก่าแก่ดูโครงสร้างต้นก็ได้ครับแล้วพี่อเนกก็คือเปลี่ยนพื้นที่นา
ครับ
เป็นสวนทุเรียน
ครับ
จากแนวคิดว่าไม่ง้อเทวดานะครับแต่ต้องการง้อเราเองนะทำด้วยตัวเราเองด้วยมือเราเองผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ใช้
ครับผม ครับ ก็ ใช้ปุ๋ยนะ
หมายถึงว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ มันก็ จากที่เราทำนาคือได้ ปีมั่งไม่ได้มั่งอะไรเงี้ย มันหักลบกบหนี้แล้วมันก็ไม่เหลือเผลอๆจะเป็นหนี้ด้วยซ้ำจะเป็นหนี้ธกส
ครับ ทำนาแล้ว อ๋อนะครับ
ครับ
คือเจ้าหนี้มาหาเราบ่อย
ครับ
นะครับเป็นเครดิตดีมากเลยครับมาติดตามบ่อย
ครับ อืม
ก็เลยมาทำทุเรียน
ครับผม
นะครับก็ได้เรียนรู้วิธีการทั้งหมดก็เลยเปลี่ยนกลายเป็นทำเป็นร่องหรือทำเป็นโคกขึ้นมาตอนแรก
ครับ ทำเป็นร่องฮะคือมันเป็นที่ท้องนา
อืม ครับ
เราใช้รถไถลงผานเจ็ด
ครับ
พนมขึ้นมา
พนมขึ้นมาหมายถึงว่าทำเป็นโคก
คือไม่ให้น้ำมันขัง
แม่น้ำขังภาษาแกลงเรียกว่าพนมขึ้นมา
สมัยนั้น ยังไม่รู้จักการตั้งโคก
อื
นะ ก็เลยไม่ได้มีแนวคิดอย่างนั้น
ทำเป็น
คิดอย่างเดียวคือไม่ให้น้ำมันขัง
ไม่น้ำขัง
ให้น้ำมันตก
นะครับสูงขึ้นมาให้มันสูงกว่าน้ำระดับน้ำ
ให้ร่อง ครับผม
นะครับปรากฏว่าผลผลิตที่ได้รับแตกต่างจากการทำนาเยอะไหมครับพี่
คนละเรื่องกันเลยครับ
ฟ้ากับเหว
ครับผม
เหวนี่คือทำนา
ครับ
ก็ขอโทษนะครับทำนาทุกพื้นที่ดีหมดนะครับความคิดของพี่อเนกนะครับไม่ได้บอกว่าเกษตรกรที่ทำนาไม่ดีนะครับดีนะครับในพื้นที่ของท่านแต่เผอิญว่าเมื่อมีทางเลือกใช่ไหมครับพี่อเนก
ครับผม
ทางเลือกที่เนี่ยก็เลยปลูกทุเรียนนะครับแต่เนื่องจากว่าใน3
ปลูกเป็นไม้ผล
ปีแรกต้องดูแลบำรุงรักษาก็ต้องมีทุนบำรุงมันเพราะมันยังไม่มี
ใช่ มันจะ ทุน สมัยผมปลูกนี่
ครับ
4 ปีเต็มนะฮะที่ไม่ได้อะไรเลยมีแต่ลงทุนอย่างเดียว
ครับ โอ้โห
ผมก็อาศัยคือปลูกกล้วยปลูกของนู่นของนี่ปลูก
อ๋อ
คือเก็บผลหน้าดินไปก่อน
แสดงว่าตอนช่วงที่ยังไม่ได้ผลผลิต
เพื่อเอา มาซื้อปุ๋ย ฮะ
ทำพืชระยะสั้นไปก่อน
ครับผม
พืชระยะสั้นที่ปลูก
กล้วยส่วนมาก
มีกล้วย
ยังอยู่ถึงป่านนี้เลยเนี่ย
เนี่ยนะกล้วยปลูกเข้าไปเพื่อทำให้มีเงินมาหมุนเวียนในการซื้อปุ๋ยในรอบ4 ปี
ใช่ ซื้อปุ๋ยซื้อยาใช่
อ๋อนอกจากกล้วยมีอะไรไหมครับช่วงนั้นที่ปลูกนะครับ
ก็พวก พริกมะเขืออะไรผักอะไรเงี้
พริกมะเขือผัก
ย
นี่เป็นแนวคิดอีกแนวคิดนะครับสำหรับคนที่จะปลูกทุเรียน
ก็คือเก็บ ผลหน้าดินไปก่อนเพราะเราไม่ไม้หลักเรายังไม่ได้
แนวคิดนี้สำหรับเกษตรกรที่กำลังปลูกใหม่นะครับที่กำลังปลูกทุเรียนใหม่แล้วก็ยังไม่มีรายได้จากพืชหลัก
ผล พืชหลัก
ก็ต้องมีพืชรองก่อน
ใช่
นะครับแล้วก็พืชเสริม
ครับ
พืชรองของพี่อเนกก็คือหาพืชระยะสั้นก็เป็นพวกกล้วยนะครับ
กล้วยก็8 เดือนก็
8 เดือนก็ได้กินละ
เราเก็บได้
นะครับแล้วก็มีพริก
ล้มพืชล้มลุก
ล้มลุก ผลออกมาก็คือมีรายได้
แล้วมันก็เลี้ยงตัวได้ฮะ
ยืนอยู่ได้พอหลัง4 ปีก็มา
มันก็ทุเรียนมันก็ให้ผล
กลายเป็นยืนได้เลย
ครับผม
เอาละครับนี่คือเป็นแนวคิดต่อยอดทางความคิดนะครับสำหรับเกษตรกรที่ฟังคลิปนี้ผมว่าได้สาระความรู้ดีๆแน่นอนเอาละมาดู2ต้นสุดท้ายนะครับเวลามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วว่า แนวคิดของการพัฒนาโครงสร้างดินที่เนี่ยน้ำท่วมขังก็เลยทำให้เกิดสภาพของดินเป็นกรดแล้วก็คือรากทุเรียนที่อยู่ระดับที่ต่ำๆ
ครับ
เกิดสภาพยังไงครับพี่อเนกครับ
มันจะมีปัญหาคือมันแสดงอาการ คือเรามองเห็นแล้วมันคือมันไม่สดชื่นนะการรัดอ่อนอะไรมันก็ยาก
ไม่สดชื่น ดูฝั่งไหนครับพี่ฝั่งนี้เลยไหมครับ
ดูฝั่งนี้เลยครับ
มาเดินดูครับฝั่งนี้เลยครับท่านผู้ชม สังเกตนะครับพื้นที่นั้นจะเนินเนินนึกสูงนะครับลาบเข้ามาจะเป็นพื้นที่ต่ำ
ครับ
ตรงนี้น้ำท่วมขังทุกปีไหมครับ
ทุกปีเลยครับ
น้ำท่วมขังทุกปีเลยนะครับสภาพต้นนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้พี่อเนกช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่า
ครับ
พอน้ำท่วมขังบ่อยๆมันมีผลกระทบกับเรื่องการเจริญเติบโตของต้นอย่างไรปลูกมาอายุเดียวกันเลยแต่การเจริญเติบโตเหมือนคนแบบ
เดียวกันครับ ฮะ มัน
เหมือนขี้โรค
ฮะเล็กกว่าเขา
นะครับเหมือนเล็กกว่าเขาแล้วก็ผลผลิตเป็นยังไงมั่งครับลองคุยให้กับ
มันก็ได้น้อยกว่าเขาฮะมันได้น้อยกว่าต้นอื่นครับผม
อ๋อเหรอครับ ได้น้อยยังไงครับพี่อเนกต้นนี้
ก็คือมันไว้ผลิตมากไม่ได้เพราะถ้าไว้มาก มันแทนที่จะเป็น AB เกรด AB
ครับ ครับ
มันไปตกไซส์ทั้งหมด
อ๋อถ้าเอาไว้เยอะนี่คือ
ตกไซส์เลย
ตกไซส์ไปเลย
ไม่ได้ราคา
ไม่ได้ราคา
ครับผม
คราวนี้เรามารู้ได้อย่างไรว่าเราพี่อเนกมารู้ได้ไงว่ามันต้องมาแก้ตรงไหนคือเริ่มศึกษาตรงไหนเริ่มสังเกตตรงไหนครับ
อ๋อ ผมสังเกตจากอาการมันอ่ะคือผมก็มาทุกวันทุกวันอ่ะผมจะดูอาการมันต้นไม้
ครับ ครับ
คือผมไม่มีเครื่องวัดอะไรผมก็ดูอาการผมดูจากสภาพดินจากอะไรจากต้น
ครับ
มองดูแล้วมันไม่สดชื่นแต่ผมก็คือวิธีแก้ผมก็คือ ก่อนผมก็ใช้ปูนโดโลไมต์เนี่ยหว่าน
ครับ
เสร็จแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกครับ
แล้วก็เป็นปุ๋ย NPK
เอาละ
ครับ
มาถึงจุดนี้ท่านผู้ชม นี่คือพี่อเนกแบบสังเกตโดยแบบเซียนนะครับ40 ปีในการทำธุรกิจแต่วันนี้เซียนปุ๋ยลุยสวนก็เลยเอาเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับเอาที่วัด pH ดินมาเมื่อกี้เราวัด pH ดินแปลงนี้ลงไปนะครับทั้งหมดนะครับ สภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ผลผลิตที่ได้น้อยกว่าต้นที่อยู่บนเนิน
ครับ
ต้นนี้ได้อยู่ประมาณ 20,000 ได้ไหมครับปีแล้ว
ปีที่เก็บผลผลิตไปเนี่ย
10,000 กว่าบาท ครับ
อยู่ได้ 20,000
อยู่เกือบ 20,000 ต้นฝั่งข้างบนได้ประมาณ 3-4 หมื่นนะครับปริมาณลูกเล็กกว่า
ครับ เล็กกว่า
กินปุ๋ยน้อยกว่า
ครับปุ๋ย
ลูกเล็กกว่า
ให้เท่ากัน
ปุ๋ยให้เท่ากัน แต่
แต่การตอบสนองมัน
การตอบสนองน้อยกว่า
ครับผม
การแตกยอด
ก็
น้อยกว่า
น้อยกว่า
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากการที่ถ้าหากรากไม่แตกยอดอ่อนไม่มี
ครับ
สภาพดินก็คือมันถูกตรึงเอาไว้เพราะดินเป็นสภาพเป็นกรดเกิดจากน้ำท่วมขัง
ใช่
ทับถมแล้วก็นะครับอากาศน้ำในดินนะครับมันมากขึ้นความชื้นในดินมันมากขึ้นเมื่อกี้นะครับวัดตรงฝั่งนี้นะครับกับวัดข้างบนฝั่งนี้จะฉ่ำน้ำมากกว่าข้างบนนะครับเครื่องนี้ก็จะสามารถชี้วัดได้เราวัดในดินตรงนี้ออกมาท่านผู้ชมรู้ไหมครับ 4.6 นั่น pH ดินก็คือเป็นกรดนะครับถ้าเลย 4.5 เป็นต้นไป 4.5 4.3 ถึง 4 นะครับอันนี้ถือว่าเป็นกรดสูงการแก้ปัญหาของพี่อเนกก็เลยใช้อะไรครับ
ใช้
ยิบซ้ำพร้อมกับ
ยิปซัม แล้วก็ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก แล้วก็เอาได้ข่าวว่าเอาโดลเอาไคโตซาน
ครับผม
พ่นฉีดพ่น
ฉีด เบนใต้ทรงพุ่ม
ใต้ทรงพุ่ม
ฉีดราก
แล้วปีที่ผ่านมาก็คือใช้ปุ๋ยเคมีตามปกติ
ครับผม
นะครับ
NPK ปกติ
NPK ตามปกติแต่หลังจากที่พี่อเนกได้ศึกษาแล้วก็มาเห็นปุ๋ยคิงวัน
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาใช้ปุ๋ยคิงวัน อะมิโนเคลือบฮิวมิก 1233 ในปีนี้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าที่ผมใช้อยู่
ครับ
ผมให้พ่นทางใบนะ
ครับ
ผมใช้ อะมิโนโปรตีนเหมือนกัน
อ๋อ
แต่เป็นรูปอย่างน้ำ
แต่เป็นอะมิโนอย่างน้ำเพื่อพ่นทางใบ
ครับผม ครับผม
ครับ
ของยี่ห้อนี้อย่างน้ำแล้ว
ครับ
คือผมสังเกตจาก ช่วงฟ้าปิด นะว่าช่วงฟ้าปิดแล้วมันมีผลขนาด แก้วน้ำขนาดนี้ 60 วันอายุ60
ประ
วัน
ประมาณ60 วันเนี่ยครับเริ่มละเริ่มไข่ห่านไข่ไก่ละ
อ่า อ่า ใช่ฮะ
กระป๋องนม
ฝนมันตกอยู่
ครับ
และอากาศมันปิดอยู่ประมาณ 3 วัน
อากาศปิด ครับ
ผมแก้โดยวิธีการใช้อะมิโนฉีดเข้าไป ให้ลูกมันในทรงพุ่มให้ลูก อ่า
ฉีดตรงเลยเข้าลูกเลย
ครับครับผม
ครับ
มันสามารถอยู่ได้
อ๋อ
กับแปลงสวนที่เขาไม่ได้ฉีดเขา ไม่ได้แก้ไขเขาบอกว่าคือฝนตกเดี๋ยวมันท้องฟ้ามันเปิดมันก็ปกติมันที่มันติดต่อกัน3 วัน มันเขาหลุดร่วงเยอะมากเลยฮะ
ของเขาร่วงเลยแล้วของเราอยู่ไหมฮะ
อยู่ฮะ
โอ้โห
นี่
อ่ะความลับ
นี่ ผมเข้าใจว่าไอ้อะมิโนโปรตีนตัวเนี้ยคือมันเป็นรูปพลังงานมันไม่ต้องใช้แสงแดดไอ้แสงแดดมาสังเคราะห์แสง
อืม
นะ ผมคิดว่าเหมือนเรากินของอะไรเนี่ยที่มันสำเร็จรูป
ครับ
มีรูปของพลังงานเนี่ย
ครับที่มันพร้อมแล้ว
มันก็ ก็ดีกว่าเราต้อง ไปซื้อมาหุงมาต้มมาทำอะไรเงี้ยมันต้องใช้ขั้นตอนระยะเวลา นี่มันไม่ทันการวัตถุเรียนถ้าเกิดลูกขนาดนี้แล้วเม็ดในมันยังไม่ทันสร้างไม่เสร็จเนี่ย
โอ้ อืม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 
มันอันตรายมากเลยแล้วยอดก็จะพร้อมจะรัดอ่อน
ครับ
ท้องฟ้าก็ปิด
ก็เลยได้มีโอกาสพอรู้ว่าเป็นอะมิโนทางดินเคลือบฮิวมิก
เนี่ย
พอมันได้เคลือบฮิวมิกด้วยมันดียังไงพี่
เพราะว่าฮิมิกในนี้คือมันก็